4 แนวคิดที่เปลี่ยนชีวิตได้ 1. ทำให้ดีขึ้นอีก ลองหาดูว่าสิ่งใดที่เราทำได้และทำได้ดี ซึ่งแต่ละคนก็ต้องมีอย่างน้อยสักอย่าง ถ้ายังไม่มีหรือยังหาไม่เจอ ก็หาสิ่งที่เราทำได้ถนัดหรือว่ารักที่จะทำ ซึ่งไม่จำเป็นต้องไม่เหมือนใคร บางคนอาจจะชอบเรียนภาษา บางคนชอบค้าขาย บางคนชอบต้นไม้ บางคนอาจจะชอบสัตว์เลี้ยง ลองเอาสิ่งที่ชอบนั้นมาเป็นตัวตั้งและทำสิ่งนั้นให้มันดีขึ้นดีขึ้น เช่นหาความรู้ ฝึกทักษะเพิ่ม เรียนรู้พันไม้ต่างๆนานา ฝึกเพาะชำต่อกิ่ง จนกระทั่งเชี่ยวชาญสามารถเพาะต้นไม้ขายได้ ซึ่งจะทำให้เพิ่มรายได้กลายเป็นอาชีพ เริ่มจากความรักแล้วก็ต่อยอดด้วยความรู้ให้มันเป็นจุดแข็งจนกระทั่งกลายเป็นจุดขายที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคต 2. บ่นให้น้อย แทนที่จะเอาแต่บ่นด่าว่ากล่าว เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีลูกค้าข้าวของมันขึ้นราคาดินฟ้าอากาศก็ไม่เป็นใจ บ่นไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา เอาเวลาที่บ่นไปลงมือทำยังจะมีประโยชน์สักกว่า เพราะถ้าทำยังจะมีทำได้กับทำไม่ได้ แต่ถ้าไม่ทำอะไรคือทำไม่ได้อย่างเดียว หรือโทษนั่นนี่เป็นเพราะอากาศร้อนไปหนาวไปเพราะฝนตกเพราะแดดออก หรือถ้าไม่โดนแกล้งป่านนี้ก็สำเร็จไปนานแล้ว ลองเปลี่ยนใหม่เอาเวลาที่โทษอะไรมาแก้ไขปัญหาดีกว่า เพราะถ้ามัวแต่โทษนั่นนี่เราจะไม่มีเวลาในการทำอะไรให้มันดีกว่าเดิม หยุดบ่นแล้วทำให้มาก ผลงานไม่ได้มาจากปาก แต่มาจากการลงมือทำ 3. ท้าทายข้อจำกัด ถ้าคิดว่าทำได้ก็จะได้ทำ ถ้าคิดว่าทำไม่ได้มันก็จะไม่ทำ ความคิดคือ limit ของชีวิตคน อยากจะเปลี่ยนชีวิตต้องเปลี่ยนที่ความคิดก่อน เช่นจะเปลี่ยนชีวิตให้มันดีขึ้น ถ้าคิดว่าไม่มีทางจะเปลี่ยนได้ มันก็จบแล้วครับนาย เพราะถ้าคิดว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ กระบวนการการเปลี่ยนทั้งหลายมันก็จะไม่เริ่มต้น ดังนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตต้องคิดให้ท้าทาย limit ของตัวเอง เช่นให้คิดว่าอะไรที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ ถ้าได้ทำก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้ หรือทำไม่เป็นก็ฝึกฝนได้ ไม่รู้ก็เรียนรู้ได้ ไม่ชำนาญก็ต้องทำมันให้นานพอ ความคิดกำหนดชีวิตเราไม่มี limit ถ้าคิดว่าทำได้ 4. สร้างตัวตนใหม่ ถ้าการใช้ชีวิตในแบบเดิมๆมันไม่ได้ตอบโจทย์ที่อยากได้หรือไม่มีอะไรดีขึ้นมาก็ได้เวลาปฏิวัติตัวตนให้เป็นคนใหม่โดยการลดละเลิกนิสัยหรือความเคยชินที่มันไม่ใช่ที่ทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้าแล้วใส่นิสัยใหม่ที่ใช่ลงไปแทนที่เช่นเปลี่ยนจากการนอนดึกตื่นสายเป็นนอนให้ไวแล้วก็ตื่นเช้าจากเคยผัดวันจนทำไม่ทันเปลี่ยนเป็นคิดได้แล้วลงมือทำทันทีเหมือนกับการสลักน้ำแข็งให้เป็นรูปม้าศึก เขาจะใช้วิธีการสกัดเนื้อน้ำแข็งที่มันไม่ใช่รูปม้าออกไปจนกว่าจะได้รูปม้าศึกตามที่ต้องการ อยากจะเปลี่ยนชีวิตให้เปลี่ยนที่นิสัยสร้างนิสัยที่ดีได้เมื่อไหร่นิสัยจะกลับไปสร้างชีวิต